สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Uncle GAG ลุงกากล่าแย้ จริงๆ ลุงไม่ได้ทำคลิปล่าแย้มานานมากนะ ก็ไม่ได้มาทำวิธีสอนล่าแย้ตัวไหนทั้งนั้นน่ะ แต่ต้องการที่จะมาสอนคอมโบ ซึ่งมือเก่า มือเก๋าเขาก็ใช้กัน แล้วก็มันเหมาะสำหรับมือใหม่ด้วยครับ ในกรณีที่เรานึกคอมโบไม่ออก แต่เราอยากจะตอกมันแรงๆ ด้วย damage จัดๆนะครับ ซึ่งอาวุธที่จะใช้เนี่ยโดยมากก็จะเป็นอาวุธที่มี DPS สูงๆ โดยวันนี้ลุงจะเอา 4 อาวุธมาแนะนำกันครับ วิธีการทำคอมโบสมองไหลไม่ต้องคิดใดๆ อัด damage อย่างเดียว ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับผม เริ่มด้วยอาวุธแรกดาบโล่ อันนี้ basic จัดๆเลย ดาบโล่เรารู้อยู่แล้วว่าภาคนี้การทำคอมโบดาบโล่ไม่ธรรมดา damage ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน เพราะนั้นวิธีการคอมโบของดาบโล่เนี่ยง่ายมากครับ ให้เราใช้ปุ่มสามเหลี่ยมนะครับ กดสามเหลี่ยม2ครั้ง แล้วก็วงกลม2ครั้ง ง่ายไหมแค่นี้ <laughs> แค่นี้จริงๆ สามเหลี่ยม2ครั้ง แล้วก็วงกลม2ครั้ง หรือจะเป็นสามเหลี่ยม1ครั้ง วงกลม2ครั้งก็ได้ วนอยู่แค่นี้เลยครับ แต่เงื่อนไขของทุกอาวุธที่ลุงบอกไป ต้องบอกเลยว่าห้ามขยับตัวจากที่เดิมนะครับ คืออย่ากดปุ่มทิศทาง เพราะถ้าเรากดปุ่มทิศทางปุ๊บ เราจะเปลี่ยนท่าทันที แล้วคอมโบมันจะไม่ต่อเนื่อง เพราะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ ยืนอยู่กับที่แล้วกดมันซะสำหรับดาบโล่มีแค่นี้จริงๆครับ สามเหลี่ยม2ครั้ง วงกลม2ครั้ง จนสาแก่ใจเมื่อไหร่ ค่อยกดปุ่มอื่นอย่างเช่น สามเหลี่ยม2ครั้ง วงกลม2ครั้ง พอแล้วเนี่ยเรากดสามเหลี่ยมบวกวงกลมนะครับ แล้วก็จะใช้ท่าอื่นผสมหรือจะเปลี่ยนกดทิศทางเป็นเอาโล่ตีกระบาลบ้างอะไรบ้างแล้วแต่เลย แต่ว่าถ้าเอา damage อยู่กับที่ให้กด2ปุ่มนี้ครับ สามเหลี่ยม2ครั้ง วงกลม2ครั้ง อาวุธชิ้นที่2ที่ทำ damage ได้จัดจ้านในย่านนี้คือดาบคู่ครับ ดาบคู่เวลาเราจะทำคอมโบง่ายมาก เราจะต้องเข้า Demon Mode ก่อน เวลาเราเข้า Demon Mode เสร็จแล้วเนี่ย โดยการกด R2 ให้เราเนี่ยหมุนตัวด้วยปุ่มวงกลมเข้าไป หรือว่าเราจะฟันธรรมดาก็ได้ ทำยังไงก็ได้ให้เกจมันเต็ม พอเกจมันเต็มปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะสลับไปเป็น Arc Demon Mode นะครับ เพื่อที่จะใช้เกจที่เราเก็บมา ทีนี้จังหวะที่เราฟันด้วย Demon Mode เราก็สามารถที่จะสลับไปเป็น Arc Demon ได้โดยการที่เรากดสามเหลี่ยมวงกลมพร้อมกันทีหนึ่งใช่ไหมมันก็จะรัวดาบ พอรัวดาบเสร็จปุ๊บ เรากด R2 ทีหนึ่งมันจะสลับเป็น Arc Demon Mode พอเข้า Arc Demon Mode ทีนี้แหละสนุก เราแค่กดปุ่มสามเหลี่ยมและสามเหลี่ยมวงกลมพร้อมกัน คือกดสามเหลี่ยมฟันไปทีหนึ่ง แล้วตามด้วยปุ่มสามเหลี่ยมวงกลมวนอยู่แค่นี้ครับ จริงๆ วนอยู่แค่นี้เลยฮะ พอเราวนปุ๊บ พอหลอดมันใกล้หมด เรากด R ครับ กด R2 เพื่อสลับกลับมาเป็น Demon Mode แล้วก็ฟันไป ฟันไปจนเกจเต็ม แล้วก็กด R2 สลับกลับไปเป็น Arc Demon Mode แล้วกดสามเหลี่ยม แล้วก็ตามด้วยสามเหลี่ยมวงกลมวนอยู่อย่างนี้เลยครับ อยู่กับที่ไม่ต้องไปไหน อย่ากดปุ่มทิศทางก็พอ ง่ายไหม แถมได้ damage เยอะด้วยนะ นี่แหละครับ มือเก่ามือเก่าเขาก็ใช้วิธีนี้กันเหมือนกัน เวลามอนนอนนิ่งๆเนี่ยอัดเข้าไปเลยครับท่าเนี้ย เร็ว damage ได้เยอะ ฟันเพลิน กดง่าย เหมาะอย่างยิ่งครับสำหรับการทำ DPS ครับ อาวุธชิ้นที่ 3 ที่ลุงจะแนะนำคือ ดาบยาวหรือคาตานะ ดาบยาวหรือคาตานะอันนี้เนี่ย คอมโบก็ไม่ได้ยากอะไร แต่มันก็จะมีเงื่อนไขเหมือนดาบคู่คือเราต้องเก็บเกจก่อน โดยการที่เวลาเราเก็บเกจครับเราสามารถทำได้ง่ายๆ โดยการฟันศัตรูไปเรื่อยๆ หรือเราเอาเร็วกว่านั้นคือกด R2 ค้างไว้เพื่อจะชาร์จนะแล้วก็ปล่อยฟันออกไป เก็บมันไปเรื่อยๆครับจนเกจเป็นสีแดงถามว่าทำไมต้องเก็บเกจเป็นสีแดง เพราะว่าเวลาเราเก็บเกจจนถึงสีแดงคอมโบของเรามันจะเพิ่มจำนวนฮิตมันจะตีติด2ฮิตในการตี1ครั้ง นั่นแหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องให้เป็นเกจแดงแล้ว damage มันก็จะหนักขึ้นด้วยเพราะว่าเกจแดง damage มันหนักสุดใช่ไหมที่ลุงเคยสอนไปในคลิปเก่าๆ ทีนี้พอเก็บเกจแดงเต็มที่แล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำก็ง่ายมากครับ กดสามเหลี่ยมและตามด้วย R2 วนมันไปแค่นี้สามเหลี่ยม R2 สามเหลี่ยม R2 สามเหลี่ยม R2 วนอยู่อย่างนี้เลยฮะจนเกจเราใกล้หมดพอเกจเราใกล้หมดปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำคือเราก็กด R2 ชาร์จไว้แล้วก็ฟันต่อได้ หรือจะเก็บเกจด้วยวิธีไหนก็ได้ให้เกจมันกลับมาแดงเหมือนเดิม ก็คือใช้ Spirit Round Slash เพื่อเก็บมานั่นแหละ เสร็จแล้วก็กลับไปวน loop เหมือนเดิมเป็นไง สมองไหลจัดๆเลยไหมแต่ damage ได้อยู่นะ อันนี้แหละครับอาวุธชิ้นที่ 3 สุดท้ายอาวุธที่ลุงจะแนะนำก็เป็น DPS เหมือนกัน มันคือพลองแมลงครับ โดยที่เจ้าพลองแมลงเนี่ย มันก็จะมีเงื่อนไขในการที่ทำคอมโบแบบนี้ได้นั้น ก็ต้องเก็บเกจแต่ว่าเก็บเป็นแมลงใช่ไหมของเราอะพลองแมลงเราต้องเก็บแมลงก่อนจะตีแผลให้ได้มาทีเดียว 3 จุดเลยก็ได้1 2 3 หรือว่าจะเล็งหัวเล็งตัวเล็งอะไร ให้มันได้ครบนะครับ ให้มันได้ครบ buff 3อย่างเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราจะทำครับ ให้เรากดวงกลมค้างไว้ วงกลมค้างไว้นะ ฟังดีๆนะ วงกลมค้างไว้เสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งปล่อยวงกลมให้กดสามเหลี่ยม เพื่อตีสามเหลี่ยมปุ๊บพอเราตีสามเหลี่ยมไปเสร็จให้เราปล่อยปุ่มวงกลมครับพอปล่อยปุ่มวงกลมมันก็จะเป็นท่าของวงกลมปุ๊บพอเราปล่อยปุ่มให้เรารีบกดวงกลมค้างไว้ แล้วก็รอครับรอ เพราะมันจะชาร์จระหว่างนั้นก็กดสามเหลี่ยม แล้วก็ปล่อยวงกลม แล้วก็กดวงกลมค้าง แล้วก็สามเหลี่ยม แล้วก็ปล่อยวงกลม แล้วก็กดวงกลมค้าง แล้วก็สามเหลี่ยมเห็นไหมตามนี้เลยฮะวนไปแบบนี้เลย ลุงย้ำอีกทีหนึ่งเกี่ยวกับความสำคัญของการทำคอมโบไร้สมองอันนี้นะครับ คือเราจะต้องไม่เดินจากที่เดิมนะ หมายความว่าเราจะไม่กดปุ่มทิศทาง ไม่งั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นท่าอื่นนะครับ เราต้องยืนอยู่กับที่ แต่ว่ามันจะมีอยู่ 2 อาวุธที่เวลาโจมตีหรือคอมโบมันจะเคลื่อนตัวนั่นก็คือดาบยาวกับพองแมลง เพราะนั้นเนี่ยลุงแนะนำว่าถ้าเราจะทำคอมโบที่มันเป็น loop แบบเนี้ย โดยใช้ดาบยาวกับพองแมลง อย่าลืมกดปุ่ม L2 ค้างไว้ครับเพื่อเล็งเป้าพอเวลาเล็งเป้าเราจะเคลื่อนตัวไปตรงไหนมันก็เล็งเป้าเดิมมันก็จะไม่หลุดคอมโบ อันนี้คือเงื่อนไขที่แนะนำนะครับก็คือกดค้างไว้ด้วย ซึ่ง อีก 2 อาวุธนั้นจะกดค้างไว้ก็ไม่เสียหายอะไร แต่อย่าไปกดปุ่มทิศทางก็พอ เพราะไม่งั้นท่ามันจะเปลี่ยนอย่างที่ลุงบอกนะครับ ส่วนใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากได้บิวแบบลุง ลุงเอามาโชว์ให้ดูก็ได้ครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าบิวเนี้ยมันเป็นบิวแบบกลางๆตีสบายๆสายธาตุนะครับ เหมาะกับอาวุธที่ลุงแนะนำไปทั้ง 4 แบบนี้นะครับ โดยที่อาวุธอ่ะก็ขึ้นอยู่เลยว่าเราจะใช้อาวุธอะไร ทีเนี้ยไออาวุธเนี่ยเราอาจจะไปเป็นอาเชียนก็ได้ ถ้าขี้เกียจจะไปตีพวกตัวที่มันเป็นอาวุธมอนนะ ก็ไปตีอาวุธอาเชียนมาก็ได้นะครับ พวกนั้นก็มีธาตุอยู่ในระดับที่ใช้ได้อยู่แล้ว ส่วนชุดเกราะ ลุงก็จะใช้ตามนี้เลยฮะ หัวเนี่ยเป็นหัวของนูอูดรานะครับ ส่วนหน้าอกและแขนลุงใช้เป็นของโอเมก้านะครับ ที่เราไปตีกันโหดๆนั่นแหละนะ ตัวกระโปรงลุงใช้ของโซเชียครับ แล้วก็ขาเนี่ยใช้ของอุดดูน่านะครับ ก็จะได้ skill ที่เราต้องการมา ส่วนเรื่องของตัวสร้อย charm พวกนี้ก็แล้วแต่เราอยากจะให้ skill ไหนมันเต็มก็แล้วแต่เราเลือกเลยนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆจะเห็นว่า ใน build นี้เนี่ยลุงจะเน้นไปที่การโจมตีด้วยน้ำนะครับ แล้วก็เป็น critical element ก็คือโจมตีธาตุติดคีแรงขึ้นนะ หลักๆจะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้มันมี quest ไอ้เจ้าตัวปลาหมึกย่างปลาหมึกไฟนั่นแหละนะครับ ก็คือมันแพ้ธาตุน้ำใช่ไหมก็ตี damage น้ำเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ติดคีด้วยนะครับมันก็จะได้หนักขึ้นด้วย แต่จริงๆเรื่องธาตุมันไม่ได้ fix นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราไปตีตัวไหนแล้วเราต้องใช้ธาตุอะไร เพราะนั้น ไอ้ส่วนของธาตุเราสามารถมาเปลี่ยนตัวเพชรนะครับ ตัว gem พวกนี้ได้ตามมอนที่เราไปตีนะครับ ตามความเหมาะสมแค่นั้นเอง ส่วน skill อื่นๆ ก็จะเป็นลักษณะของ burst สังเกตดูดีๆนะ burst เนี่ยมันเป็นการที่เราโจมตีแล้วต่อเนื่อง แล้วมันจะเสริม damage นะครับ damage มันจะ stack ขึ้นมา และอาวุธที่แนะนำไป 4 อย่างอ่ะมันเหมาะกับ burst ทุกอย่างเลยเพราะมันเป็น DPS ไงใช่ไหมมันเป็นอาวุธตีรัวเพราะนั้น burst ก็เป็น skill ที่น่าสนใจครับ ส่วนที่เหลือสามารถที่จะเลือกพิจารณาใช้ได้ตามความเหมาะสม หรือตามที่เพชรเรามีชุดเกราะเรามีนะครับดาบเรามีเลือกได้ตามสบาย แล้วก็มี skill ที่เป็น optional ให้ 2 skill ครับ ก็คือ Power Prolonger Power Prolonger มันจะทำให้ตัวเกจของดาบต่างๆนะครับดาบคู่ดาบซามูไรหรือว่าแม้กระทั่ง buff ของแมลงเนี่ยมันจะอยู่ได้นานขึ้น เวลาเราเก็บมาเนี่ย buff มันก็จะใช้เวลานานกว่าจะหายนะครับ ก็คือทำให้พวกเกจมันลดช้าลงนั่นเอง กับอีก skill หนึ่งคือ Focus Focus อันนี้จะมีผลมากๆกับ เจ้าตัวดาบคู่แล้วก็ดาบซามูไรเพราะอะไร เพราะถ้าโฟกัสสูงเวลาเราตีหรือเราเก็บเกจมันจะขึ้นเร็วครับ เกจเต็มเร็วแป๊บเดียวเต็มเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวเลือกเฉยๆนะ ถ้าใครสามารถบิวขึ้นมา แล้วมี skill พวกนี้มาเสริมด้วยได้ก็ดี แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เลือกเล่นกันตามสบายครับผม ส่วนใครที่มีบิวมีอะไรอยากจะมาแชร์ก็ เม้นเข้ามาได้เลยนะครับ มาแชร์กัน แล้วหลายๆคนที่เขาเพิ่งหัดเล่นเขาได้รู้ด้วยว่ามีบิวแบบไหนน่าสนใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแชร์กันกันแล้วกัน ส่วนสำหรับคอมโบเต็มหรือวิธีทำคอมโบในอาวุธต่างๆเนี่ย ลุงมีแปะคลิปไว้ใน description ใต้คลิปนี้เลย สามารถเข้าไปดูได้เลยนะฮะ ลุงมีสอนไว้ทุกอาวุธอยู่แล้วทำความเข้าใจตั้งแต่เบื้องต้นจนถึง advance เอาไปเล่นจริงได้จริงๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณที่ตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับ Uncle GAG ลุงกากล่าแย้สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับ ต้องไปล่าปลาหมึกไฟ แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย